เจ้าที่เดอะซีรีส์มีสติกเกอร์ลายขายด้วยนะ พบกับเหล่าเจ้าที่และบริวารตายายพร้อมมาปกป้องคุณจากอันตรายทั้งปวง เพียงแค่ราคา 50 coin เท่านั้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ ห้องมันต้องมี คะแนน 2-0 ยกที่ 2 ทำการสลับบทบาท เลือก mobile suit ของคุณ ทุกคนเมื่อกี้ทำได้ดีมาก รอบนี้ก็ฝากตัวด้วยนะ
พวกเรามาพยายามไปด้วยกันเถอะครับ
ปกป้องแหล่งพลังงานของคุณ กันดั้มขอป้องปฏิบัติการ
Are you ready? We're dropping you back in now.
เอาละเรื่องการปกป้องฉันขึ้นชื่ออยู่แล้ว ฉันจะปกป้องหน่อยดีให้ได้เลย คุณตาเล่นฝีเท้าหน่อย พวกเรารอกันอยู่ตรงนี้นะโทษทีคนแก่เดินช้า โอ้ยถึงสักทีเดินไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วฉันควรจะยืนอยู่ตรงไหนล่ะ ตรงนี้มีคนหรือยัง
โทษทีคุณตาตรงนี้ผมจองแล้ว
อ๋องั้นฝากด้วยนะ งั้นฉันจะไปอยู่กับหลานฉัน เอาละหลานอยู่ใกล้ๆตาไว้นะ เราจะได้ช่วยกันสู้ได้
ครับ คุณตา ทาง นี้ครับ
The enemy has begun their assault.
เฮ้ย
สวยแล้ว
That was your best work.
ไอ้ตายสิทำไมรอบนี้มันพวกโหดจัง
คุณตา พวกมันกำลังมาทางนี้ครับ
เหรอ โอ้ยเนี่ย โอ้จะทนไม่ไหวแล้ว ลูกทุ่มมหาการ
นี่แน่
เก่งมากลาน ขา
The enemy has placed a mega charge.
คุณตาระเบิดที่จุดเอครับ
อ่ะแย่แล้วเรียกประยุทธ์มันเร็วเขา
Enemy mega charge.
ย่า
The mega charge at objective A has been disarmed.
รอบนี้มันก็โหด จริงๆ กำลังเสริมมาแล้ว เฮ้ยต่อหน้าต่อตาเลยนะช่วยออกมาเดี๋ยวนี้ มันมีตัวหนึ่งมันนี่ไปแล้ว ระวังกันด้วย
รับทราบ เจอเป้าหมายแล้ว
อยู่นี่เอง อยู่เฉยๆสิ
คุณตามาจุดบีหน่อย
รับทราบกำลังไป เอ๊ะ ยากกว่าปกตินี่
มันวิ่งกลับไปที่จุดเอแล้วครับคุณตา
เอาเดินมาเที่ยวเที่ยวเลย
ไม่ต้องห่วงผมกำลังกลับไป
3 minutes remaining.
รอผมแป๊บหนึ่ง กลับมาแล้วจ้า
ทุกคนระวังตัวมันกำลังมาทางนี้
เย้ยมากจริงด้วย โอ้ยเอานี่ไปกินปลา ย่า คนที่เลือกฟากปกป้อง ไปด้วย ย่า
กันดั้มกลับมาแล้ว
เฮ้ย
ลุกมาห้าการ
Take evasive action.
เสร็จฉันละ
เฮ้ย นี่เนี่ย
Requesting emergency revival.
คุณตาคุ้มกันผมด้วยนะครับ
รีบพูดไว้ได้นะล้านเอ้ยแย่แล้วมาทางนี้
Get ready for trouble. The shield is holding. About to break.
ไม่ต้องห่วงที่ฉันไปช่วยเอง
คุณตา หน่อยแน่
I think I'm done for.
อักเริ่มไม่ดีแล้ว มันมาแล้ว
No stopping me now.
เฮ้ย แย่แล้วมันมาทุกทางเลย
Enemy brawler incoming.
เฮ้ย โอ้ยเอาระเบิดไปกินซะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วโดนระเบิดตัวเอง
I think I'm done for.
โอ้ยเนี่ยออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้นะ จ้า
I think I'm done for. Enemy flyer sighted.
คุณตาครับ
ออกไปนะ โอ้ยเนี่ยพวกแก
ยกที่2ภารกิจป้องกันล้มเหลว คะแนน2-2
น้อยเนี่ย
ไม่เป็นไรนะครับคุณตาเรายังมีโอกาสชนะรอบหน้าครับ
ยกหน้าเอาชนะได้นะพวกเรา
โอ้
ในเวลาเดียวกันณถนนหน้าบ้าน โปรดติดตามชมตอนต่อไป